โอ้แม่ แม่ ทำไรอ่ะ วันที่หนึ่ง โอเค ตื่นเช้ามาแล้ว โอ้โห บ้านกูแม่งสว่างจ้าเลยเชี่ยเอ้ย โอเค ภารกิจของเราให้เราไปคุยกับแม่ นะครับ นั่นแม่แล้วใช่ปะน่าใช่แล้ว สวัสดีครับแม่ โอ้โหแม่ บอกผมทีว่าแม่ไม่ใช่เฟอร์รี่ สวัสดีครับแม่ อือฮึ โอเค เหมือนแม่จะเป็นห่วงกับพ่อเราว่าพ่อเราพูดถึงแต่เรื่องไอ้โค้กเนี่ย Bloxy Cola ใช่ไหมเขาเนี่ย สวัสดีครับพ่อ พ่อครับ ช่วยบอกผมที ทำไมพ่อหัวล้าน กูเล่นมุกอะไรวะ ไปเราออกไปข้างนอกไปซื้อ Bloxy Cola ให้พ่อดีกว่า โอ้โห ประตูเปิดเองด้วย เมืองที่แสนสงบสุข ไม่มีเชี่ยอะไรเลย ท้องฟ้าคือมึง กูตกใจว่าดวงอาทิตย์หายไปไหนวะ สวัสดีครับ ผมมาซื้อ Bloxy Cola ครับผมตอนนี้เอา พี่ นี่แม่พี่เหรอ โอเค เราถือ Bloxy Cola มาได้แล้วเกมนี้ เยี่ยม อันนี้ครับพ่อ เพิ่งสังเกตนะ พ่อ ทำไมผมกับพ่อหน้าตาไม่เหมือนกันเลย ทำไมผมหล่อกว่าพ่อวะ โอเค อันนี้ต่อไปให้เราไปที่บ้านของคุณยายเหรอ สวัสดีครับคุณยาย คุณยายทำไมหน้าบ้านโล่งจังเลยครับ คุณยาย คุณ คุณยายดูเลยครับนะ เออยายครับยาย อย่า อย่าผมขอโทษผมขอโทษ เฮ้ยโยเพื่อน เอาของมาให้อ่ะ ยายฝากมา กูพูดตามตรงนะ ถ้าไอรายการเชี่ยนี่ทำกูติดลิขสิทธิ์ มึงจะไปอยู่ใต้เตียงกูไอ้เชี่ย โอเค โอเคโอเคเพื่อนมึงไม่ต้องทำให้กูตกใจขนาดนั้นก็ได้อ่ะเดี๋ยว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 ไปซ่อมให้เดี๋ยวไปซ่อมให้เออ ฮะ เดี๋ยว ไม่ใช่ว่าบ้านนี่ไฟดับแล้ว นี่ดวงอาทิตย์ในโลกนี้มึงใช้ไฟจากแบตเตอรี่ สอง บี เหรอ นอนเตียงไหนดีอ่ะ เอออย่างยิงยาวป้ากาเป่ายิงชุบอันนี้ มีโหไอ้นี่ไอ้ชิ cutscene การนอนก็ไม่มีด้วยและตัวกูสูงกว่าเตียงอีกว่าตับฟัก ดูเหมือนคุณจะไม่สามารถนอนได้เราไม่หลับเหรอทำไมอ่ะ วันที่สอง โอเค ไปคุยกับแม่ quest แรก แล้วเมื่อไหร่แม่จะเลิกทำให้ไฟบ้านมันหนักขนาดนี้ครับแม่ เฮ้ยวันนี้หมอกลงเหรอ โอเควันนี้หมอกลง เออแม่ครับ ไม่นอนแล้วยังเมื่อคืน พ่อยังไม่กลับบ้านมาที อือฮะ โอเคเหมือนพ่อเรายังจะไม่กลับมาทีให้เราไปหาไอ้ คนขายบ็อกซี่โคล่าแล้วโอ้โหหมอกลงโคตรหนา แล้วดวงอาทิตย์หายไปแล้วทำไมวะ นี่พระอินทร์ระเบิดดวงอาทิตย์ทิ้งอีกแล้วเหรอ พ่อครับ พ่อพ่ออยู่หรือเปล่า โอเคพ่ออยู่ตรงนี้อ้าย พ่อพ่อมาทำอะไรตรงนี้ละ ฮะ คุณเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ทำไมหน้าพ่อเป็นงั้นน่ะ เฮ้ยพ่อ นี่พ่อไปผ่าตัดไม่บอกผมเลยเหรอ ผมอยากจะพาผ่าตัดให้ผมเป็นแบบเป็นดาราเกาหลีอะพ่อ ไอ้เชี่ยกูใจหายจริงเมื่อกี้ Hollow Grove อะไรอะ ป่า Hollow หรือว่าอะไรผม เอ่อ โอ้โหพ่อกูเรืองแสงมาเลยเชี่ยพ่อเป็นกระสือแน่เลย เราไม่มีทางเลือกอื่นใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเชี่ย มันอยู่ข้างหลังผมใช่ปะ Eternity Await เดี๋ยวผมจะใส่เป็นซับเอ้ยผมจะใส่เป็นคำแปลข้างล่างกันผมอาจจะแปลไม่ทัน เฮ้ย What the freak อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยเกมเหลี่ยมๆแบบนี้ทำกูกลัวได้ What the fuck man กูเกมกูกลัวเกมเหลี่ยมๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตากูโอ้ยโอ้ยโอ้ยตากูโอ้ยแสบตาชิบหายเลย เอาล่ะคืนนี้เรานอนเตียงไหนดีอ่ะอืมเรานอนเตียงนี้แล้วงั้นเรานอนเตียงตรงข้ามแล้วกัน โอเค นอนแบบไม่มีคัสซีนคืนที่สามฝันดีครับทุกคน วันที่สามแล้ว แล้วเมื่อคืนมันเขียนว่าเรานอนไม่หลับอีกแล้ว แปลกๆว่ะ มันมีเพลงเหรอว่าผมคิดไปเองวะ เออผมน่าคิดไปเองนะ แม่หาย แต่พ่อยังอยู่เดี๋ยวพ่อ พ่อพ่อพ่อไหวปะทำทำทำไมพ่อนอนท่าเซ็กซี่ขนาดนั้นนะ โอเคบ็อกซี่คอล่าอยู่ด้านหลังร้านแล้วก็ให้ระวัง คนไร้บ้านที่ชื่อว่าแลรี่ แลรี่อยู่หรือเปล่าแลรี่ มึงเข้ามาอีกก้าวเดี๋ยวกูกระทืบมึงแน่แลรี่ ชิกบุมบุมชิกบุมบุม ถ้าเกิดเขาโผล่ออกมาอย่าขยับ โอเคผมบอกว่าเกมนี้ไม่ได้มืดมืดจัดๆเลยตอนนี้ โอเคแม่งน่ากลัวจริง ให้ไปตรวจสอบเสียงที่อยู่หลังบ้าน แว็บจำไว้ทุกคนถ้าเกิดเวลาถึงเที่ยงคืนเมื่อไหร่มีเสียงแปลกๆหลังบ้านคุณ เดินไปเช็คฮะ เฮ้ย อะไรเสียงอะไรหลังบ้านไหนก็ คราวนี้อะไรมาอยู่หลังบ้านกูอีกฮะล่าสุดก็ไอ ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมคิดมุกอะไรไม่ออกแล้วเจอเมื่อกี้เข้าไป ไปทางขวาดีกว่าปะ ผมไม่อยากไปทางซ้ายอะไม่รู้ทำไม มันไม่มีเสียงอะไรเลยเว้ยแต่ผมฟังอยู่นะผมเปิดหูฟังเกือบสุดอะ โอ้แม่ แม่ ทำไรอะ เออไอ้เหี้ย บางทีฉันควรจะไปนอนจริง แต่ก่อนไปนอนทำไมกูมองหลังกำแพงได้ What the fuck ให้ไปคุยกับพ่อแล้วก็ตอนนี้มีเพลงใน background แล้ว พ่อ ผมว่าพ่อผมดู Skibidi Toilet มากเกินไปเว้ย นี่สัตว์เลี้ยงเป็น Among Us เหรอ วันที่ห้าแล้ววันสุดท้ายแล้วอันนี้ คุณรู้สึกว่าคุณนอนไม่หลับอีกแล้ว เรียบร้อยครับวันที่ห้า เฮ้ย ฮะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมภาพขาวดำอ่ะ แล้วก็ ใช่เราเดินแล้วรู้สึกหน้าจอจะเขย่าเว้ย พ่อไม่อยู่แม่ไม่อยู่ สมองกูก็ไม่อยู่ตอนนี้ เจ้าของร้านนะเจ้าของร้านครับ เจ้าของร้านดูเป็นคนที่ปกติที่สุดแล้วตอนนี้ เจ้าของร้านก็ไม่อยู่ ยาย ยายอยู่ไหมยาย ยายก็ไม่อยู่ เฮ้ยเพื่อนบ้านกูอะ ไม่อยู่เหมือนกัน เอ้ยเอ้ยยังมีแลรี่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  แลรี่ แลรี่ก็ไม่อยู่ ไอ้ไอ้ปีศาจไอ้ปีศาจในถังขยะ จบ จบแล้วใช่ไหมเนี่ย มึงอย่ามี jump scare สุดท้ายนะกูขอร้องอย่านะ อย่านะกูวางโทรศัพท์ไว้แล้วนะ กูวางโทรศัพท์มาห่างจากหน้าจอกูห้าเมตรแล้วนะ เข้ามาดิ เข้ามาดิจำแก่เข้ามาดิ มุกเข้ามาดิโอ้ The Horizon โอ้โห เรากระโดดไม่ได้ฮะแล้วมึงจะมีปุ่มกระโดดทำเชี่ยอะไรล่ะ ตรงนั้นมีเป็นเตียงใช่ปะ ใช่นั่นเตียง แล้วก็ตรงนั้น เรานอนได้ฮะแต่ผมว่าเราก็น่าจะไม่หลับเหมือนเดิม หลุมศพเหรอ อันนี้คือฉากจบ ผมต้องเลือกว่ะ ระหว่างหลุมศพกับเตียง กูเลือกเตียง โทษทีว่ะเพื่อน ระหว่างความสบายกับ เอ่อ ป้ายหินโง่ๆ กูขอเตียงครับ โทษที ลาก่อน กูนอน <laughs> นี่กูจะมี cutscene เท่ๆ ที่ไหนได้ กูก็ขึ้นไปบนเตียงแล้วนอน โอ้โห ฉากจบแรก อันนี้น่าจะเป็น good ending ป่ะผมให้เดา ให้ผมเดานะ ถ้าเกิดเราเลือกไอ้หลุมศพอ่ะ น่าจะเป็น bad เว้ย แต่ถ้าเกิดเราเลือกเตียงน่าจะ good ตามหลักเกมผีปกติอ่ะมั้ง และคำตอบนั่นก็คือ โอ้โห เกิดเชี่ยอะไรขึ้นเนี่ย นี่แค่กูไม่นอนเป็นขนาดนี้เลยเหรอ แล้วถ้าเกิดผมไม่ทำการบ้านผมจะติดรอไปปะ หรือว่าเราจะต้องเดินไปบนนี้เหรอ เพราะว่าทางมัน ทางมันชี้ขึ้นอย่างนี้ อ๋อ เราอาจจะต้องเดินไปเว้ย เราอาจจะมีแบบพลังแบบสไปเดอร์แมนอะไรเงี้ย ใช่ฮะ กูมีพลังสไปเดอร์แมนนะ กูคือปีเตอร์พาร์เกอร์ นี่กูไม่นอนนะ พ่อกับแม่ แม่ คุยไม่ได้ เพราะ พ่อคุยไม่ได้ เตียง ใช่ใช่ใช่เราไปที่เตียง ไปที่เตียง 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 เร็ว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  เร็ว ใช่ เพิ่งคิดได้เว้ย ถ้า โอ้โห ใครว่าโคตรหล่อเลย ตื่น ดาราตื่นแล้วเพื่อน ตื่น ตื่นมาทำการบ้านเคมีก่อนแล้วค่อยนอนไอ้เหี้ย นายไปเกินไปแล้ว การหลับตลอดกาลกำลังรอนายอยู่ จากจุบกูเอนดิ้ง พักผ่อน เฮ้ย เอ๊ะ ยังไงอะ คือยังไงอะ อ๋อ โอเค ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้น เรื่องที่ผมมันเกิดขึ้น เพราะผมลืมทำการบ้านเคมีเว้ย